การไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นี่เป็นบุญเป็นกุศลที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจบำเพ็ญภาวนากันไม่ใช่ว่าเออ มาแล้วไม่ตั้งใจจะให้มี จิตใจ บริสุทธิ์สะอาดยาก คนส่วนมากคิดว่าเออมาวัดแล้วจะได้ใจสงบไม่ใช่บางทีก็ฟุ้งหนักเข้าไปอีก ยิ่งคิดมากเข้าไปอีก แต่ถ้าหากยังไปนั่งคุกคีกัน เหมือนกับมาอะไรไงคุยกันทั้งวันนั่งคุยกันไปเรื่องไม่มีสาระก็คุย อย่างนั้นไม่ได้อานิสงส์ ถ้าอยากได้อานิสงส์แล้ว ก็ไม่ได้ไปนั่งคุยกันนั่ง ทำความเพียรตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจ ระลึกพุทโธพุทโธไป เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาทุกวันนั่นแหละ จะทำให้เกิด ให้มี ความรู้ความฉลาดองอาจกล้าหาญ อย่างน้อยๆก็มีศรัทธาแรงกล้า จิตไม่เคยมี ความเลื่อมใสในคุณพระเจ้าก็จะได้มีเต็มบริบูรณ์ มีความ เคารพหนักแน่นในคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีสติไม่เผลอไม่หลงไปตามสัญญาลมณ์นั่งนิ่งอยู่ ไม่อยากคุกคีกันคือไปคุกคีแล้วไม่มี ความสงบได้ คุยกันมากคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยไปคุยมาก็โอ้ เกิดมีความโกรธให้กันก็มี ขัดใจกันก็มีหนักๆก็ถึงกับลง ฆ่ากันตายก็มี แต่ถ้าเราไม่ต้องไปคุกคี หนีไปเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาโอ้อันนี้ มีอานิสงส์มากไม่มีประมาณไม่รู้จะ ภาวนาทั้งตั้งแต่นี้จนถึงตายก็ไม่จบละมันปี ถ้าหากเราปรารภความเพียร จิตที่ยังมืดก็หายมืดที่โง่ก็หายโง่ ที่แต่ก่อนเราอาจจะ ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญไม่รู้จักคุณไม่รู้จักโทษไม่รู้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน พอมาบำเพ็ญภาวนาเนี่ยภาวนาทำให้เกิดให้มีปัญญา รู้บาปบุญคุณโทษ รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนที่แท้จริง คือเมื่อเรารักษาศีลบำเพ็ญภาวนา มันก็ให้เรามีสติปัญญามีศรัทธาความภาคความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไม่มีคำว่า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าละทั้งวันก็ได้ ไม่อ้างร้อนไม่อ้างหนาว เดี๋ยวนี้เราอ้างกันแหละสำหรับคนเกียจคร้านไม่อยากจะเดินจงกรมก็โอ้มันร้อนอยู่ โอ้เดี๋ยวนี้มันหนาวอยู่ ไม่เอาละไม่ขี้เกียจทำความเพียร ร้อนก็ อย่างนี้แหละ ก็นั่งได้ มาไหว้พระได้มาทำความเพียรได้ ไม่ต้องไปอ้างมัน คนที่เขาหาเงินหาทอง แดดร้อนขนาดไหน เขาก็สู้อดสู้ทนต่อสู้จน ได้รับ อานิสงส์หมายว่าเขาก็ได้เงินได้ทองในการทำงานเขานั่นแหละ นี่พวกเรามาทำความเพียร ยังกลัวร้อนกลัวหนาวก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วจะได้อะไรถ้าไม่ทำใครจะมามี ใจเอาเงินมาแจกมาให้เราโดยไม่ได้ทำงานทำการให้ ไม่ได้เลย ถ้าเราตั้งใจทำความเพียร เพียรนี่แหละจะทำให้เรา ต้องออกจากทุกข์ได้เพราะความเพียรจริงๆเดี๋ยวนี้เราทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์นั่นทุกข์นี่ทุกข์ไม่มีคำว่า จะเหือดจะแห้งจะหายจากใจ ทุกข์เพราะความโลภทุกข์เพราะความโกรธความหลงของเรา มันฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ เรื่องของกิเลสของตัณหามันมาทำลายย่ำยี ทีนี้ถ้าเรา มาตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจพิจารณากายสติเป็นไปในกายอันนี้แหละ สบายแล้วทีนี้ แก้ สิ่งที่เคยทุกข์มากๆเพราะเราไปสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตน ก็เป็นตัวกูตัวเขาตัวเราทุกข์แล้ว ถ้าเรารู้ว่าเออนี่เรามาอาศัยชั่วครู่ชั่วคราวเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ อีกหน่อยมันก็แตกกระดับก็สลายกลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ แต่ตอนมีชีวิตอยู่ก็รีบเร่งเร่งทำความดี ไม่ใช่ว่าจะ มีแต่ไปนั่งคุยกัน เพลิดเพลินเจริญใจกินกินนอนนอน ไปเอาหมอนเป็นสรณะเสื่อสรณะ อันนั้นเราก็ไม่มีวันจะได้ บรรลุหรือว่ารู้แจ้งในธรรม ไม่มีเลยโอกาสที่จะได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่มี มืดมิดปิดทั้งหมดเลยทวารทั้ง หกแล้วก็เออ ปิดเรียบร้อย โอกาสที่จะได้พ้นทุกข์มันยาก เป็นอย่างนั้นแหละส่วนมากจะมักอ้างโน่นอ้างนี่อ้าง บางทีก็อ้างว่าบุญน้อยวาสนาน้อย ไม่มีบุญว่าไปนั่น แล้วเราไปไม่มีบุญแล้วมันได้เกิดยังไงมันมีบุญแล้วถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงคนไม่มีบุญไม่ได้มาแน่นอนไม่ได้เกิดแน่นอน บางทีมันก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทุกข์ทรมานเป็นเปรตสู้กาย ลงนรกไปโน่นคนไม่มีบุญอันนี้เรา ผ่านมาได้มาเป็นมนุษย์นี่ถือว่าเลิศ เกิดมาเนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นมนุษย์เลิศเกิดมามี ตาก็มีหูมีอวัยวะสามสองประการครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ อันนี้ไม่ไม่ควรจะไปโทษนู่นโทษนี่อะไร มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราไม่อยากจะกระทำบำเพ็ญความดี เลยไป โทษโน่นโทษนี่โทษไม่มีบุญไม่มีวาสนาไป ขอให้ทำจริงเถอะ ตั้งใจจริงทำ ไม่ต้องกลัว คือกลัวอะไรกลัวตาย ตายก็ตายไป <coughs> ถึงไม่ได้เดิน เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา คนเรามันก็ตายอย่างเดียวกัน ทำอะไรอยู่สบายกินเหล้าเมายากินอะไรไปมาตายเจ็บเหมือนกันแก่เหมือนกันตายอย่างเดียวกัน ก็ไม่พ้นจากตาย เมื่อเรามาทำความเพียรเป็นยังไงก็เป็นเอา เดินยอมตาย ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งมีสติระลึกพุทโธพุทโธอันนี้แหละ ทำให้จิตของเรา ได้รับความรู้ ยิ่งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากที่เป็นคน โง่คนเขลา หายรับรอง เป็นผู้รู้ยิ่งจริงๆรู้บาปบุญคุณโทษรู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็เห็นเห็นกันทั่วโลกธาตุอ่ะ มีใครที่ไหนที่ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยไม่เจ็บไม่ป่วยเกิดมาแล้ว ส่วนมากไม่มีเลย มีแต่แก่แต่เจ็บแต่ตายเป็นธรรมชาติธาตุขันธ์ของคน เนี่ยธาตุก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่เรามาอาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวจริงๆอะไร ธาตุดินก็อาศัยดินธาตุน้ำก็อาศัยน้ำก็พออยู่พอไปพอส่งไว้แล้วก็ทรุดเสื่อมโทรมไปแก่ชรา ไม่มีใครหรอก วิเศษจะ โอ้ไม่มีคำว่า อยู่แบบไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีไปอยู่ตรงไหนก็ไปเถอะมี โลกมันตามไปทุกสถานที่แก่ก็แก่ไปทุกที่ทุกทางตายก็ตายกันทุกที่ทุกทาง ไม่ใช่ว่าเอออยู่ตรงนี้แล้วถึงจะแก่ไม่ใช่ อยู่ที่ไหนก็แก่เหมือนกันเจ็บเหมือนกัน มีความชราเปลี่ยนแปลงไปมา แล้วก็มีแตกมีดับมีสลายมีตายเป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้น ขอให้ทุกท่านทุกคน ไม่ประมาทในชีวิตตั้งจิตตั้งใจกระทำความดี รักษาศีล เอาศีลห้าแหละ เว้นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกาม ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเลวไหล หลบหลีกหลีกเล่นกระทำบำเพ็ญความเพียร ตั้งสติกำหนดจดจ่อระลึกพุทโธธัมโมสังโฆให้มี ความรู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ให้มี ปัญญารอบรู้ในกองสังขารตลอดเวลาอันนี้แหละ ที่จะพาให้เรา ได้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะหมายถึงว่าการเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าเกิดมา ก็ลงมาเอาอย่างเก่า เกิดมา มันไม่ได้ต่างเก่าเกิดแล้วก็อ้าวค่อยแก่ค่อยเจ็บค่อยแตกค่อยดับ ค่อยตายไปวันละเล็กวันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อย เสื่อมไปทรุดอยู่ทรงไปนี่เรียกว่าทรุดเสื่อมโทรม แล้วก็ทรงอยู่ไปเรื่อยๆถึงเวลาก็ดับสลาย นี่ธาตุขันธ์ร่างกายเป็น เหมือนกันหมดทั้งโลกธาตุไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นตระกูลสูงตระกูล กษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาล คหบดีมหาศาลยาจกเข็นใจยากไร้ทรัพย์อปัญญา เกิดมาแล้วไม่ต่างกัน เหมือนกันหมดทั้งนั้น จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ที่อยู่กันได้เนี่ยอาศัยว่าพวกเรา ต้องมีการบำรุงรักษา ให้ธาตุน้ำให้ธาตุดินให้ ก็มีลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละเป็นธาตุลม ธาตุไฟกับความอบอุ่นภายในกาย เราก็มีความขันอยู่ได้ทรงอยู่ได้ แล้วก็มันห้ามไม่ให้ทรุดไม่ให้เสื่อมให้โทรมไม่ให้แตกให้ตายเป็นไปไม่ได้ เหมือนกันหมดทั้งนั้น อาการ ทั้งหมดอันนี้เรียกว่า ความแปรปรวนไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังจริงๆนั่นแหละ เนี่ยพิจารณาอยู่อย่างนี้แหละใจเราก็ไม่กำเริบไม่ได้หลงไม่มัวเมา รีบเร่งเอาบุญกุศลเร่งทำความภาคความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา อย่าได้ท้อได้แท้ อย่าเห็นแก่หลับอย่าเห็นแก่นอนอย่าเห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแต่พูดแต่คุยกัน คุยเท่าไหร่มันไม่มีวันจะดียิ่งขึ้นหรอกมีแต่เสื่อมยิ่งลงลงไปทรุดเสื่อมโทรมลงไป จิตใจยังมืดยังโง่ยังเขลา ไม่รู้เท่าไม่รู้ทันหรอก ไม่รู้จริงๆยิ่งไปอยู่แบบนั้นที่เรียกว่า เป็นคน มืด บอด ถึงตาภายนอกเนี่ยดีละมองเห็นโน่นเห็นนี่แต่ตาในไม่เห็นอะไร ความแก่ความชรา ความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไม่เห็น เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เห็น สิ่งที่เป็นโทษไม่เห็น ที่ไม่เห็นเพราะว่าจิตของเรา ไปถูกกิเลสครอบงำทำลายปิดกั้นไว้หมดเลย เรียกว่าสิ่งที่ดีมี แต่พวกเรากลับไม่สนใจไม่มีความพอใจในการปฏิบัติ ไม่ยอมขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลสกิเลสมันก็หนักเข้าไปหุ้มมันเข้าไป เออนี่แหละ กิเลสที่เราฟังกันแบบจน ชินกันจนรู้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้โลภนั่นแหละโกรธนั่นแหละหลงนั่นแหละ ใครก็เต็มในหัวใจ มีแต่เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป โลภก็โลภมากๆโกรธก็โกรธมากๆหลงก็หลงมันไปทั้งวันไม่เนี่ย ควรจะระลึกถึงคุณพุทธเจ้า เรียกว่าระลึกพุทโธพุทโธพุทโธไปให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบานบ้าง ระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีการแผ่เมตตามีการ พิจารณากายสติเป็นไปในกายจะได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่พาให้จิตของเราไป โลภเอาของคนโน้นโลภเอาของคนนี้โกรธคนโน้นโกรธคนนี้ วันๆเรามีแต่ไปหาโกรธหรือไปดีใจเสียใจไปรักไปชัง ไปโน่นไปนี่ฟุ้งปรุงแต่งไปเรื่องมันก็เลยทุกข์ ความทุกข์มันไม่ใช่อยู่ไกล อยู่ในหัวใจของท่านทุกคนนั่นแหละ ท่านเอามันไว้มันก็อยู่กันแล้วนี่ จะเป็นห่วงเป็นอะไรอ่าเรียกว่า ยินดีพอใจกับความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย ทุกแก่ทุกเจ็บทุกตาย อันนี้เรามายินดีพอใจให้มันเป็นทุกข์ ไม่ยอมทิ้งไม่ยอม สลัดให้มันออกจากตัวเรา มาโมเมาอยู่อย่างนี้จิตก็ต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อมีอย่างนี้อยู่ภายในใจเราก็ไปแล้วทีนี้ มีความโศกเศร้าโศกาปริเทวนะทุกโทมนัสอุปยาส เมื่อเราพัดพลากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจนี่ เดี๋ยวนี้เรารักมันมากมันก็ต้องทุกข์มากล่ะทุกข์มากทรมานโศกเศร้าโศกาปริเทวทุกโทมนัส ทีนี้จะขจัดด้วยทีไหนอ้าวก็ตั้งใจทำความเพียรนี่แหละ มีความภาคความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติ เราต้องความเพียรมากๆทำจริงทำจังเนี่ยขจัดทุกข์ออกจากจิตจากใจ เดี๋ยวนี้จะเพิ่มพวกเรามีแต่เพิ่มความทุกข์เข้าใส่ใจ แล้วก็เพิ่มฟืนเพิ่มไฟเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไป ราคะคินาโทสะคินาโมหคินา ไฟราคะก็เผาไฟโทสะก็เผาไฟโมหะก็เผา มันก็เล่าร้อนเนี่ยยิ่ง อากาศอย่างนี้มันก็ยิ่งร้อนเข้าไปอีก เรียกว่า ไฟนอกไฟในเผาหัวใจ มีแต่ความทุกข์เล่าร้อนนี่หาความสุขความเย็นใจสบายใจไม่ได้ เพราะเราพากันไปเอากิเลสมาเข้ามาใส่ เอาฟืนเอาไฟภายนอกมาแผดมาเผา พวกเราต้องพยายามแก้ แก้ ด้วยการทำความเพียรแผ่เมตตา เพียรตั้งใจ สำรวมระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นทางกาย เพียรสำรวมระวังวาจาไม่พูดปดพูดคำหยาบเพ้อเจ้อเดวไร้พูดส่อเสียด ไม่ให้มีเลย พูดแต่คำเป็นจริงไม่พูดปดพูดส่อเสียดไม่เอา ไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปสนใจ ระลึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ไงนะ นี่แหละที่ว่าจิตของท่านผู้นั้น เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์ออกจากก้อนทุกข์ออกจากกองทุกข์ออกจากกองกิเลสได้ เพราะใจของเราไม่ได้มาโมเมากับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เป็นโทษเราก็รู้อยู่แล้ว โลภมากก็เป็นโทษมากโกรธมากก็เป็นโทษมาก หลงทั้งวันก็ทุกข์ทั้งวัน ถ้าจิตมีรู้รู้อยู่ที่กายมีสติเป็นไปในกาย เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีความยึดมั่นไม่สำคัญมั่นหมายไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา อันนี้เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญารอบรู้ในกองสังขาร สังขารทั้งหลายก็นี่แหละ ที่พวกเรานั่งอาศัยกันอยู่นี่แหละอาศัยกันอยู่เลยนี่แหละ รูป ก็มีดินมีน้ำมีลมมีไฟธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นี่แหละรูปขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็เรียกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ พวกเราก็มายึดว่าตัวกูตัวกู ยิ่งมีกูยิ่งถือทิฏฐิมานะมากเท่าไหร่ก็เอาละใครพูดอะไรก็ไม่ได้ หาว่าลบหลู่ดูถูกกูดูหมิ่นกูเหยียดหยามกูไปละ แต่ถ้าวางซะมันก็สบาย เราอยู่แบบสบายดีกว่าอย่าวุ่นวายกับเรื่องที่เป็น ไม่มีสาระ ที่เป็นโทษมากมันไม่ได้อะไร ไม่มีสาระเสื่อนสารอะไร เราต้องมาอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆอันนี้เป็นสาระประโยชน์แก่นสาร ศีลสาระ สมาธิสาระปัญญาสาระวิมุตติญาณทัศนะสาระ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นพวกท่านทั้งหลายไม่ควรจะ นิ่งนอนใจรีบเร่งขวนขวายเอาให้มีภายใน อยู่ในจิตในใจของทุกท่านนะนะ ไม่ได้อยู่ไหนหรอกไม่อยู่ไกลอยู่ตรงนี้แหละกว้างศอกยาววาหนาคืบ พิจารณาทุกวันเห็นชัดเจนทุกวันรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่สำคัญมั่นหมาย ไม่มีอุปทานยึดขันธ์ถือขันธ์ท่านก็เป็นผู้มีความ สุขเรียกว่าสุขไม่ต้องอิงอามิสละทีนี้ นิรามิสสุขละ ไม่ต้องมีเงินมากไม่มีทองคำไม่มีอะไรที่สมมติว่าดีวิเศษ ว่าเรือนใหญ่โตอะไรก็ไม่ต้องไปมากมายก็เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไร แต่จิตของท่าน เยือกเย็นเป็นสุข ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์ใจ เพราะจิตของท่านบริสุทธิ์ ศีลยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่งแล้ว อันนี้แหละที่ว่าท่าน ได้วิมุตติหลุดพ้นจากก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลสอันนี้ ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าเออหญิงเป็นเฉพาะหญิงไม่ใช่ชายก็เป็นหญิงก็เป็นชายก็เป็นเหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุ ไม่ต้องไปว่าเด็กว่าเล็กละแก่เฒ่าชรา เกิดมาแล้วต้องได้รับทุกข์ทรมานเหมือนกันหมดทั้งสิ้น เราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครพ้นได้อันนี้แหละต้องภาวนา ให้ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาให้มากๆเจริญให้มากๆถ้าหากท่านทั้งหลายต้องการความพ้นทุกข์ก็ต้องมีความภาคความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติ ถ้าไม่เร่งความภาคความเพียรก็เอา ใจของเราออกจากทุกข์ไม่ได้มันก็ต้องทุกข์หนักเข้าไปอีก วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าเกิดมาเอา ภพชาติอย่างเก่านี่แหละมาปุญญีพอใจอยู่อย่างนี้แหละ เพราะพวกเราเป็นคนประมาทมัวเมา ไม่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะ จริงๆแล้ว เกิดก็ทุกข์หนัก เกิดมาแล้วก็แก่แก่แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บทุกข์ทรมานที่เห็นเห็นกันทั่วโลกไปไปถ้าท่านท่านอยากเห็นมากก็ไปดูตามโรงพยาบาลต่างๆที่ไหนก็มีเต็มไปหมดนั่นแหละเต็ม จนไม่มีห้องจะนั่งจะนอนกันเต็มไปด้วยคนเจ็บคนป่วยคนไข้คนตาย นั่นแหละทั้งเกิดก็อยู่นั่นแก่ก็อยู่นั่นเจ็บก็อยู่นั่นตายก็อยู่นั่น สถานที่อันนั้นเป็นสถานที่ เรียกว่า ให้ไปดู ให้ไปดูธรรม ให้ไปดูปฏิเราต้องไปเห็นอย่างนั้น ไปดูสถานที่ อันนั้นแหละ ที่เป็นสถานที่ที่ไปพิจารณา ให้เราไม่ได้มีความ เห็นผิดให้เห็นว่าเอออยู่นี่ แก่ก็เต็มอยู่นั่นเจ็บก็อยู่นั่นเกิดก็เกิดเต็มอยู่นั่น แล้วก็ตายกันก็เต็มอยู่นั่น ไม่มีใครพ้นได้ถึงจะเป็นรักษาดี ดีที่สุดละที่ไหนที่ไหนแต่ก็ไม่พ้นแก่พ้นเจ็บพ้นตาย นี่แหละมนุษย์ทั้งหลายเกิดมาแล้ว ไม่ควรประมาทมัวเมารีบเร่ง ทำคุณงามความดีสั่งสมบุญบารมีให้อินทรีย์แก่กล้า เริ่มต้นแต่สัตทินรีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ถ้ามีศรัทธาแรงกล้า วิริยะความภาคความเพียรก็ไม่มีท้อแท้ไม่เห็นแก่หลับไม่เห็นแก่นอนเห็นแก่ปากแก่ท้อง ทำจริงทำจังไม่กลัวตายนั่นแหละ ท่านที่มีความเพียร ก็มีสติดีถ้ามีสติระลึกรู้ตัวอยู่ทั้งวัน เดินก็มีสตินั่งก็มีสติ ก่อนนอนอะไรทุกอย่างไหว้พระสวดมนต์มีสติดีไม่พร่ำไม่เผลอไม่เผลอไม่ประมาท สติของท่านดีบริบูรณ์แล้วก็มีสมาธิตั้งมั่น จิตแน่ว แน่นิ่งอยู่อารมณ์เดียว เรียกว่าสมาธิ แต่บางคนมันไม่ใช่อย่างเดียวแต่ฟุ้งมันทั้งวันคิดมันทั้งวันปรุงมันทั้งวัน มาจากไหนก็ปรุงไปอ้าวถึงนั่นถึงนี่ปรุงกรุงเทพอ้าวปรุงไป บ้านไปช่องไปอะไรต่ออะไรปรุงไป มันก็เลยเป็นทุกข์ถ้าหยุดซะมันก็เป็นสุข แต่ถ้ามีสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวก็เป็นสุข ถ้ามีปัญญารอบรู้ในกองสังขารในก้อนทุกข์อันนี้แหละสังขารอันนี้ พิจารณาเห็นว่าเป็นอนิจจังอนิจจังเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันก็แปรปรวนไปอยู่ไม่มีใคร จะบังคับให้ได้ดังใจอาบังคับไม่ให้มันเจ็บก็ไม่ได้ บังคับไม่ให้มันแก่ก็ไม่ได้บังคับไม่ให้ เราแตกเราตายก็ไม่ได้มันก็ต้องแปรปรวนไปธรรมชาติธาตุขันธ์ แล้วทุกวันทุกวันก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมทรุดโทรมเสื่อม ตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติของธาตุของขันธ์เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ได้ฟังแล้วก็นำไปไตร่ตรองพิจารณา แล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตอนนั้นไปท่านทั้งหลายก็จะได้แต่รับแต่ความสุข ท่านมีทุกข์ก็จะหายจากทุกข์ท่านมีสุขก็จะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ นิดหน่อยมีอะไร